สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพ้อกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้พี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน ตำซั้วทะเลพี่น้องตำซั้วทะเลใส่กุ้งใส่หมึกพี่น้องเอ้ยแซ่บๆอีกคือเก่าเบิ่งสีสันโลดพี่น้องได้ให้ครับผมได้ให้ เผ็ดๆอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับสำหรับหนุ่มสกลแล้วจัดให้คือเก่าครับพี่น้องครับบ่มีปัญหาครับผม แซ่บๆนำผมอีกคือเก่าเบิ่งพี่น้อง สีสันใส่หน่อไม้น้ำพี่น้องใส่หน่อไม้ต้มน้ำครับ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับเผ็ดๆอีกคือเก่าให้พี่ให้น้องเบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่งอุ้ยคืออยากจวดพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยจัดเมนูนี้เลยครับมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อเต็มถาดอายะคือเก่าพี่น้องเบิดบ่นี่พี่น้อง อันนี้เป็นผักกับพี่น้องผักกาด อันนี้ผักซี่หน่อยนึงพี่น้องหน่อไม้ต้มครับผมมาแซ่บๆนำผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับใหญ่ๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ เผ็ดๆคือเก่าครับพี่น้อง มา อุ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเลย มาก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเด้อครับพี่น้องครับฮะ ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้เวลาแล้ว ขออนุญาตเอาน้ำนัวๆปลาแดกนัวๆ ราดเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกสูตรหนุ่มสกลคือเก่าแล้วครับ ปลาแดกแม่ฝากมาให้คือเก่าครับพี่น้องครับนัวๆกินแล้วนะใสไร้สิวพี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำผมครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้ให้ท่านบอกพี่น้อง มาครับ เก่าครับพี่น้อง พี่น้องครับ พี่น้องทำยังไงพี่น้อง มาเลยพี่น้องเด้อ อยู่ไกลอยู่ไกลผ่านไปผ่านมามาแซ่บๆนำผมครับพี่น้อง กินนักเขานำผมบ่มีผิดหวังพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาฝากพี่ฝากน้อง คำใหญ่ พี่น้องครับ มาพี่น้องแซ่บๆนะผม บ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งกุ้งครับ กำลังพอดีเลยพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง แซ่บๆนะผมครับ ครับพี่น้อง เนี่ยจวดขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศฝนตกครับ จวด ฝนตกดีขนาดพี่น้อง ลิ้นมัดมือเลยครับ มาเลยพี่น้องเลย แซ่บๆผม น้ำใหม่ต้ม เขาท่าพี่น้อง โอ้หลายแห้งพี่น้อง เปิดบ่อพี่น้อง หลายไปนี้ครับ พี่น้อง แซ่บเหมือนผมครับพี่น้อง โอ้ ขนาดเลยพี่น้อง จวดขนาดพี่น้อง เขาทาพี่น้องเอ้ย จังสี่แหละครับ สูตรหนุ่มสกล เผ็ดตายบ่เอาเรื่องพี่น้อง ขออนุญาตใส่มืองมพี่น้อง ออกหูเวินๆพี่น้อง ตัวกุ้งกำลังก็กินพี่น้อง บ่ใหญ่บ่น้อย พี่น้องเอ้ย เผ็ดสะใจหาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนั้นผม พี่น้อง เอาเข้าปากบาดใดก็จวดบาดนั่นเด้อพี่น้อง พริกนี่เผ็ดดีขนาด คักๆพี่น้อง ปลาหมึกไหม หมึกหน่อย ได้การพี่น้อง จังสี่แหละพี่น้อง เขาจะว่า สุดยอดครับถึงครับแบบนี้ ถึกใจผมครับแบบนี้ เบิดถาดพี่น้องสุดยอดดีๆนัวเป็นนัวครับ นัวครับดีพี่น้องเลย สดน้ำอีกบาทก่อนนะพี่น้อง เผ็ดทั้งนัวพี่น้องเอ้ย เบิดพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องครับโอ้เมนูนี่ครับเด็ดอีดีพี่น้อง บ่ผิดหวังครับผม สำหรับเมนูมื้อนี้ก็เป็นตำซัวเนาะตำซัวทะเลพี่น้องใส่หมึกใส่กุ้งครับแซ่บๆอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ทำยังไงน้ำผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ อ๋อ ยิ้มแล้วครับพี่น้องครับบาทนี้ กะผมมีหยังฝากพี่น้องคือเก่าครับสุดท้ายนี่กะ ฝากพี่ฝากน้องเลยเด้อครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการที่คลิปต่อไปเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หนุ่มสกลก็ดีใจ มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับพี่น้องครับ พี่น้องบ่ทุกผู้ใดบ่ท่านได้ติดตาม ก็กดเบิ่งคลิปแล้วมักกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะ การกระทำใดว่าจาใดของหนุ่มสกลบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยเด้อครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่เข้ามาติดตามผมเข้ามาคอมเมนต์ผมครับผม เอา มื้อนี้หนุ่มสกลลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ